คุณแต่ว่าพอกดรอบที่สองอ่ะมันได้อันนี้เลยไปกดรอบที่สอง
เราจะรั่ว
คุณได้มือเหรอ
เราได้ไอ้มือที่คุณอ้อเขาไปรอไตเอกมา
ไปที่รอบที่สอง ได้อะไรอีกอย่าบอกได้มืออีกนะ
ใช่ค่ะคุณเราเกลือจริงไม่ไหวขอบคุณ
มือ จะบ้า
70 บาท
นะคะสองอันเราได้มือที่คุณรักทั้งสองอันเลยค่ะคุณอ้อ
จะบ้า อ่ะครบสองข้างเลย
ลองคุณมิลองใหม่ลองใหม่เผื่อจะไม่ได้มือ
เป็ด นั่นแหละ
<laughs> เราก็ต้องได้ ดิสโก้ไม่มันไปมือคุณอันนี้
นั่นไงดิโก้
ทุเรศมากดิสโก้อยู่แบบข้างๆอ่ะข้างซ้ายเรามันเลยมาคุณอ้อ มันน่าเกลียดที่สุดเลยอันนี้เราหัวใจแบบหัวใจเราแบบเราดีใจไปแล้วสุดท้ายมัน
<laughs> เสียงตัดไปแล้วอ่ะ <laughs>
ทำให้หัวใจเราแบบว่าตายหยุดเต้นไปเลย
มาเล่น มาเล่นกับใจไปคุณอามีรอบที่สอง
เฮ้ย 5%
อุ้ยเราได้ 5%
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยิ่งกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เดิมอีกเอ้ยมัน
เฮ้ย
เอาว่ะ
ตาเชนไง
พอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละมาแล้ว
คุณเรามาแล้ว
ยอมไม่ได้ว่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
<chuckles>
ขอบคุณเสียค่ะ
ถือว่าคุณดวงดี
เราพอใจแล้วใช่
คุณควรได้ดิสโก้กับเราดิคุณไปใช้อันนั้นกับตาเชนได้ไง
เอา ก็มันได้อันนี้อ่ะคุณอ้อ
ขอลองอีกรอบนะพี่
ดิสโก้คุณทำเราหัวใจวายไปรอบนึงแล้วอ่ะ
<laughs> เสียงตัดไปเลยอะ
เราคิดว่าเราได้แน่ๆ
พี่นามิพี่นาหนูขออีกรอบ หนูขออีกรอบจริงๆรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
อะไรครับเนี่ย
รอบสุดท้าย ดิสโก้ดิสโก้
นี่ คุณเทเลอร์บอกว่า
มือ